พี่ปองคะแก้มเนี่ยอยากจะทราบว่าพี่ปองเนี่ยทำงานกับองค์กรญี่ปุ่นเนี่ยมานานสามสิบกว่าปีได้อะไรมาบ้างคะอยากรู้จังเลยเล่าให้ฟังหน่อย
โอเค อ่าการทำงานขององค์กรญี่ปุ่นเนี่ยอ่าถ้าจะเล่าวันนี้
ยาวใช่ไหมพี่
ยาวมันไม่จบง่ายๆนะเดี๋ยววันนี้เราเอาเป็นตอนๆไปแล้วก็รายละเอียดที่น้องแก้มอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังวันหลัง
โอเค
อันดับแรกที่พี่จะเล่าให้ฟังคือองค์กรที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราเรามาพูดถึง Toyota เลยดีกว่าที่พี่ทำงานอยู่เนี่ยเขาจะมีวิถีหนึ่งเขาเรียกว่าวิถี
อืม
Toyota Way ซึ่งมี
อืม
ข้อหัวข้อหลักใหญ่ๆมีแค่สองหัวข้อเองคือ respect for people เหมือนเหมือนความหมายก็คือว่า
อืม
ให้ความสำคัญกับคนนะฮะกับ continuous improvement คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่ง Toyota ให้ความสำคัญทั้งสองหัวข้อนี้ พี่ก็เลยเอามาดัดแปลงใช้กับองค์กรที่เป็น ที่เราทำงานอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้คือนอกเหนือจาก Toyota Way แล้วเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานของคนญี่ปุ่น
อืม
หนึ่งคนญี่ปุ่นเป็นคนใส่ใจเรื่องงาน ให้ความสำคัญของรายละเอียด
อืม
นะครับแล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน สิ่งที่พี่เรียนรู้มาตลอดสามสิบปีเนี่ย ทำให้เรา ซึมซับวัฒนธรรมของ คุณภาพเข้ามาอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา มีการเรียนรู้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปทำงาน จนกระทั่งทำงานจนถึงปัจจุบัน เราทุกคนมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุด
อืม
ครับ
โอ้พอค่อยพอฟังพี่แล้วก็เข้าใจนะ หัวใจหลักจริงๆเนี่ยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่คนสำคัญนะพี่นะ
อืมใช่
คนนี่สำคัญมาก
อืม
ถ้าคนดีทุกอย่างมันก็ดีไปด้วยนะเพราะข้อนี้ดีนะที่บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย
อืมอืม
เขาเขาเขาแบบ
เขาให้ความสำคัญ
เออ
เรื่องเรื่องของบุคลากรเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะพอเรื่องเราให้ความสำคัญของบุคลากรแล้วเนี่ยคุณภาพเนี่ยมันตามมานะ
อืม
คุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้อง คุณภาพเอามาจากไหนเอามาจากความความพึงพอใจของลูกค้า
อืม
ในยกตัวอย่างถ้าเราสลับกันเองเนี่ยเราเป็นลูกค้าเราอยากได้อะไร นะเพราะฉะนั้นเราเอาหัวใจของลูกค้ามาอยู่ที่เรา เราจะทำสิ่งที่มันมีคุณภาพให้กับมือลูกค้าได้
เข้าใจที่พี่ปองสอนแก้มหรือสอนออโต้พาร์ทว่า
อืม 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 อืม
เวลาเราจะ อ่าเขาเรียกคัดสรรหรือคัดกรองพนักงานที่จะเข้ามาทำงานเนี่ย
อืม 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 อืม
จริงๆแล้วบางบางข้อแก้มก็ตกใจเหมือนกันนะที่พี่สอนแก้ม
อืมอืม
เออว่าคนเราเนี่ยเวลามันจะทำงานต้องยังไง
อืม
เออจริงๆสุดท้ายแล้วแก้มว่าคนสำคัญ
คนสำคัญที่สุดอืม
คนสำคัญคุณภาพมันถึงตามมาเออ
ใช่
ข้อนี้ดีนะหรือว่าเป็นความคิดหรือเป็นเขาเรียกการใช้ชีวิตด้วยนะดำเนินชีวิตที่ดีด้วย
อืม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  อืม อืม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 
ค่ะ แล้วพี่ปองเนี่ย มีแนวคิดที่จะพัฒนา Autoplus เนี่ยให้ดีขึ้นยังไงพี่
อ่าโอเคสำหรับ Autoplus เนี่ยตั้งแต่ที่ที่เราเปิดมาประมาณสิบกว่าปีแล้วเรามีการพัฒนาเรียนรู้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเปิดร้าน เปิดเปิดองค์กรนี้เปิดบริษัทนี้ฮะ Autoplus ขึ้น มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้สำหรับ Autoplus เองเรามีการ สอนงานเรียนรู้ให้เด็กเรียนรู้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาฮะเรามีขบวนการสอนที่เป็นมาตรฐาน มีตัวอย่างในการทำงาน แล้วก็เราทำวิดีโอเพื่อให้ เด็กเรียนรู้ขั้นตอน ในทุกขั้นตอนที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นสาขานี้หรือสาขาศรีนครินทร์ไม่ว่าลูกค้าจะเข้าสาขาไหนไม่ว่า เข้าเวลาไหน มาตรฐานของเราเหมือนกันทั้งสองที่เพราะเรามีการขบวนการ training ที่ดี เพราะฉะนั้น พอเราได้ขบวนการ training ที่ดีเด็กจะทำงานบนมาตรฐานเดียวกัน นะพอเราใส่ใจรายละเอียดจนเป็นมาตรฐานเราก็พัฒนามาตรฐานนี้ให้สูงขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจากวันแรกที่เปิดมาจนถึงวันนี้สิบกว่าปีแล้ว มาตรฐานของ Autoplus ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามหลักการที่ว่าไคเซน ไคเซนเนี่ยเป็นศัพท์ญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในครั้งหน้าว่าเฮ้ยไคเซนมันสำคัญยังไงแล้วไคเซนนะไม่ใช่กูเซงหรืออะไรพวกนี้นะไคเซนนะเออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมางงกันว่าเฮ้ยพี่ปองเอาไคเซนมาจากไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไคเซนเป็นอะไรแล้วศัพท์ภาษาอังกฤษของไคเซนมันคืออะไรแล้วภาษาไทยคืออะไรเดี๋ยวมีเวลาช่วงหน้าเราให้ฟัง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้รู้จักกับพี่ปองเป็นเบื้องต้นแล้ว
อ่า
ยอมรับเลยว่า ตัวแก้มเองเนี่ยก็ถือว่าได้ทบทวนความรู้ แล้วก็เออได้ได้นึกถึงภาพเก่าๆว่าจริงๆแล้วองค์กรที่มันเติบโตมาได้ทุกวันนี้ เพราะคนด้วยแล้วก็คุณภาพที่พี่สอนนะคะแก้มหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ย จะดีใจที่ได้รู้จักกับพี่ปองนะคะเพราะต่อไปเขาจะมาให้ความรู้กับเราเรื่อยๆอ่าแล้ววันนี้นะคะอยากจะให้พี่ปองฝากถึงกับแฟนๆ Autoplus หรือลูกค้าของ Autoplus ด้วยค่ะ
ครับครับก็ท้ายนี้สำหรับ Autoplus เองนะฮะ ขอขอฝากถึงกับลูกค้าทุกท่านไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะฮะรถยนต์ที่ใช้มาระยะนาน ลูก Autoplus ให้ความสำคัญ ในการดูแลรถ ตั้งแต่ป้ายแดงหรือรถทุกประเภท โดยเราจะเอามาตรฐานที่เรามาทำรถยนต์ให้กับพวก ให้กับลูกค้าเราเนี่ยจะใช้มาตรฐานเดียวกับที่ผมทำงาน ในโรงงานรวมทั้งประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของ Autoplus ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะแก้มต้องขอขอบคุณพี่ปองมากๆเลยัที่ให้ความรู้แก้มกับแฟนๆ
ขอบคุณคร บ
Autoplus นะคะแล้ววันนี้แก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอหน่อยนะพี่หนึ่งสองสามเพราะเราเชื่อ
ครับ เพราะเราเชื่อ สัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด
สัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด